ถนนสายลำปาง-งาว คือหนึ่งในเส้นทางหลักของภาคเหนือที่ตัดผ่านภูเขาสูง และโค้งคดเคี้ยวอันตราย โดยเฉพาะตรงกิโลเมตรที่ หกสิบแปด ที่ถูกขนานนามว่าเป็นโค้งมรณะ ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ตรงจุดนี้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงอยู่บ่อยครั้ง รถบรรทุกคว่ำ รถทัวร์เสียหลัก และมีคนต้องเสียชีวิตมากมาย ความสูญเสียมากมายทำให้ที่นี่เต็มไปด้วยตำนานความหลอนที่เล่าต่อกันมา มีคนขับรถจำนวนไม่น้อย เล่าว่าเวลาขับรถผ่านตรงโค้งมรณะ มักเห็นเงาคนเดินตัดถนนไปมา ทั้งที่ความจริงแล้ว ตรงนั้นไม่มีใครอยู่เลย บางคนเล่าว่าเงานั้นปรากฏขึ้นกระทันหัน ทำให้คนขับตกใจ เบรกกระทันหัน จนเกือบเกิดอุบัติเหตุซ้ำเติม เหมือนกับว่ามีบางสิ่ง จงใจไม่ให้ผู้คนผ่านไปง่ายๆ ชาวบ้านบางคนเชื่อว่า วิญญาณของผู้เสียชีวิตหลังจากอุบัติเหตุ ยังคงวนเวียนอยู่ที่นั่น หรือไม่ก็อาจเป็นผีเจ้าที่เจ้าทางที่คอยเรียกร้องสิ่งเซ่นสรวง เพื่อให้ถนนเส้นนี้สงบลง แต่ไม่ว่าอย่างไร โค้งมรณะกิโลเมตรที่ หกสิบแปด ก็ยังคงเป็นเส้นทางที่ผู้ขับรถต่างหวาดระแวง ทุกครั้งที่ต้องผ่าน ถ้าคุณต้องขับรถผ่านตรงนี้ในยามค่ำคืน ระวังให้ดี เพราะเงาที่คุณเห็นตรงกลางถนน อาจไม่ใช่แค่ภาพลวงตา แล้วคุณล่ะ เคยมีประสบการณ์ผ่านโค้งมรณะกิโลเมตรที่ หกสิบแปด หรือเปล่า เคยเห็นเงาที่เดินตัดถนน โดยที่ไม่มีใครอยู่บนนั้นบ้างไหม เล่าให้พวกเราฟังได้ในคอมเมนต์นะครับ กดติดตามซ่อนหลอนเพื่อฟังตำนานถนนสายหลอน และเรื่องผีจากทุกภาคของไทย เพราะบางครั้งถนนที่คุณใช้ทุกวัน อาจไม่ใช่คุณที่ขับรถอยู่เพียงลำพัง